ณ อาคารแห่งหนึ่ง กลุ่มหนุ่มสาววัยรุ่นได้พากันรวมตัวเข้าไปในตึกพร้อมกับเทียนจำนวนมากมาย หลังจากที่หาที่ที่เหมาะสมได้แล้ว ทุกคนก็ช่วยกันนำเทียนขึ้นมาจุด สิ่งที่ทุกคนกำลังทำเป็นการละเล่นมาแต่สมัยโบราณ เป็นการเล่าเรื่องผี100เรื่อง ผ่านการดับเทียน100เล่ม ทุกครั้งที่ผู้ร่วมเล่นเล่าเรื่องผีจบหนึ่งเรื่อง ก็จะทำการดับเทียนลงไปหนึ่งเล่ม โดยการผลัดกันเล่าไปทีละคนจนครบ100เรื่อง
ทันทีที่แกะยันใต้โต๊ะออก ก็มีร่างผู้หญิงพุ่งพรวดออกมา
เรื่องเล่าดำเนินไปเรื่อยๆ ท่ามกลางแสงเทียนอันสว่างไสวภายใต้เงาแห่งรัตติกาลอันมืดมิด เรื่องเล่าเรื่องแรกได้จบลงไปเทียนถูกดับไปหนึ่งเล่ม
หลังจากนั้นก็มีเสียงผู้หญิงพูดออกมาว่า ฉันออกไปจริงๆได้ใช่ไหม
เรื่องเล่าเรื่องต่อไปก็จบลงพร้อมเทียนที่ถูกดับไป
เสียงสะท้อนจากภูเขาดังก้อง ฉันกำลังไปหาแล้วนะ กำลังไปหาแล้วนะ
เรื่องสยองขวัญเรื่องแล้วเรื่องเล่าจบลงไปทีละเรื่อง จำนวนเทียนที่จุดไว้ก็เหลือน้อยลงไปทุกที จนตอนนี้จบลงไปแล้ว98เรื่อง นั่นหมายความว่าเหลือเทียนเพียงแค่2เล่ม แล้วทุกคนก็หันไปที่โคกิ ผู้ซึ่งยังไม่ได้เล่าอะไรเลยแม้แต่เรื่องเดียว โคกิบอกว่า จริงๆเขาไม่มีเรื่องผีจะเล่า แต่เขามีเรื่องเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนฟัง เขาบอกอีกว่า ไม่แน่ใจว่าทุกคนฟังแล้วยังอยากจะเล่นต่อหรือเปล่า ความจริงแล้วเขาเคยเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนั้นมีกันทั้งหมด4คนและทุกคนก็ผลัดกันเล่าเรื่องไปจนถึงเรื่องที่99 เมื่อเรื่องที่99จบ เทียนก็ถูกดับลง แต่เพราะไม่ระวังจึงทำให้เทียนเล่มที่100หรือเทียนเล่มสุดท้ายดับไปด้วย เมื่อเปิดไฟขึ้นมา ก็พบว่าเพื่อนในกลุ่มได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย
ได้ยินแบบนี้แล้ว พวกนายแน่ใจใช่ไหมว่าจะเล่นจนจบ เรื่องของฉันก็มีแค่นี้แหละ ก็เป็นอันว่าเรื่องที่ 99 ได้จบลงแล้วนะ
ทุกคนพร้อมใจกันถามต่อว่า แล้วเพื่อนคนนั้นของนายเขาหายไปไหนล่ะ
ถ้าอยากรู้ก็ถามเจ้าตัวสิ จริงๆเรื่องมีต่ออีกนิดนะ ตอนที่ห้องมืดสนิท ผมได้ยินเสียงที่ข้างหูว่า เอาไว้เจอกันตอนเรื่องที่100นะ ต่อไปเป็นเรื่องที่100พอดีสินะ งั้นฉันจะดับเทียนละ
โคกิ ทำไมนายถึงดับเทียนทีเดียวสองเล่มล่ะ
และนี่คือเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่น ที่พบเจอประสบการณ์สยองขวัญ ที่เล่าไปทั้ง100เรื่องด้วยตัวเอง หากเพื่อนๆชื่นชอบเรื่องราวไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลย ทางเราจะพยายามหาเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ขอบคุณที่กด subscribe กดกระดิ่งติดตามบนช่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเราได้ทำคลิปใหม่ๆออกมา